สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเจอผมเช่นเคยนะ พี่แสงนะ วันนี้ก็พี่แสงจะพามากินข้าวเที่ยงนะครับทุกคน ตอนนี้ก็มาทำงานนะครับทุกคน ก็เลย ตอนนี้น่าจะใกล้เที่ยงแล้วนะครับทุกคน ก็เลยจะกินข้าวเที่ยงนะครับ วันนี้ก็มีเมนูนะครับทุกคน ปลานิลนึ่งซีอิ๊ว เอ้ย ไม่ใช่ ปลานิล เอ้ย ไม่ใช่ ปลานิลนึ่งมะนาวนะครับทุกคน มาครับทุกคน ถ้าใครยังไม่กินข้าวก็มากินด้วยกันนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ครับ นะ วันนี้นะครับทุกคน วันนี้ก็มีพริกสดด้วยนะครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับทุกคน ได้ข้าวเหนียวมาห่อหนึ่งนะครับ มาครับทุกคน ถ้าใครยังไม่กินข้าวเที่ยงก็มากินด้วยกันนะครับ เช่นเคยนะทุกคน ก่อนอื่นก็ขอพริกล้างคอก่อนนะครับ มาครับทุกคน พริกล้างคอนะครับ สุดยอด เนื้อแน่นมากเลยนะครับทุกคน ดูครับทุกคน เนื้อเนียนๆ นะครับ ดูนะครับทุกคน เนื้อเนียนมากครับ นี่ เฮ้ย ดีนะทุกคน ยังเหลือให้อีกนิดนึงนะครับ ไม่งั้นอดแน่นอนนะครับทุกคน ก็มีหลายคนนะทุกคนชอบถามผมว่า ทำไมไม่ไปตั้งโต๊ะกินดีๆ นะทุกคน คือเวลามันทำงานแบบเนี้ยทุกคน มันรีบไงทุกคน มันมีเวลาจำกัดทุกคน มันต้องแบบว่า มีที่วางยังไงก็วางอย่างนั้นไปก่อนนะครับทุกคน ถ้ามัวแต่ไปหาโต๊ะไปหาอะไรมานี่ ไม่ได้แดกนะครับทุกคน เนื้อใหญ่มากนะทุกคน ตกไปครึ่งหนึ่ง ก็ผมเห็นคนจีนเขากินนะทุกคน เขากินแบบนี้นะทุกคน เหมือนเขาจะมีเครื่องแยกในตัวนะทุกคน เขากินแบบนี้ คนจีนเขากินเขาจะมีเครื่องย่างในตัวนะครับทุกคน แบบนี้ ดูนะครับทุกคน กินแบบคนจีนนะครับ ผมว่ามันไม่ได้นะครับทุกคน ที่คนจีนเขากิน ผมว่ามันน่าจะเวอร์เกินไปนะ อ๋อ กินแบบไอ้ก้างปลาทุกคน ออกมาเหมือนเครื่องกรองเลยนะครับทุกคน ทำได้ไง หมดไปแล้วนะครับทุกคน ปลานึ่งมะนาวนะครับ ก็วันนี้ก็กินตอนข้าวเที่ยงนะครับทุกคน ก็มาทำงานนะครับทุกคน ก็เลยรีบหน่อย ที่วางก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยเมื่อกี้เกือบไม่ได้แดกนะครับทุกคน ดีนะยังเหลือให้ผมอีกครึ่งหนึ่งนะครับทุกคน ไม่อย่างนั้นนี่อดเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณครับ จะขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะครับทุกคน ไปแล้วนะครับทุกคน ขอบคุณครับ